อ้าวนี่มันวิดีโอนี่นา ถ้านอนแล้วมันก็ไม่นอนแล้วมันตั้งตลอดเลยอ่ะ
น่ากลัว
แสบตาแล้วพอ
วันนี้เราเดินทางกันมาที่พิพิธภัณฑ์ลิบลี่
กดกลับ
น้องอาร์ตทำอะไรอ่ะ
กดให้มันโฟกัสตรงไหนอะ
ก็จิ้มจิ้มหน้าจอไปเลยอ่ะ
จิ้มที่หน้าไปเลย
มัน ไม่โฟกัสอะ
ไม่กดค้าง
กำลังจะไปไหนคะ
นอนอ่ะ
ไปนอน
เมื่อย
วันนี้ไปเมืองโบราณมาเป็นไงบ้าง
สนุกมาก
เราได้ไปบางปูไหม
ไม่ไป เพราะว่าเมื่อยแล้ว
อันนี้เราเห็นเป็นต้นไม้สีน้ำเงินแต่น้องอาร์ตบอกว่าสี
เขียว
<laughs> คนนี้เปี่ยวนะคะ นั่งรอชายหนุ่มมา แอล
ป่าจริงๆผัวนะคนข้างๆ
อ๋อ
<laughs> ถ่ายรูปกับกิ๊กอยู่ ไม่ต้องมาทำหน้าเห็นอก